พลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำการฝึกเป็นหน่วยกองพันเหล่าราบและกองพันผสมนอกที่ตั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กองทัพบกกำหนดไว้ พร้อมรับฟังการบรรยายสรุป Board Walk การฝึกเป็นหน่วยกองพันเหล่าราบและกองพันผสม นอกที่ตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยเข้าร่วมการฝึกประกอบด้วยกรมทหารราบที่ แปด และหน่วยรอง กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สาม กองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบสาม กองพันทหารปืนใหญ่ที่ แปด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ สาม พร้อมด้วยหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่ สาม จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมการจัดตั้งที่ทำการกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ สอง ณ กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด และชมการฝึกบนภูมิประเทศจำลอง สนามฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง โอกาสนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม ได้ให้โอวาทเน้นย้ำให้ทุกหน่วยยึดถือนโยบายคำสั่งของกองทัพบก กรมยุทธศึกษาทหารบก และสั่งการของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นตลอดจนข้อห่วงใยต่างๆในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่กำลังพลทุกระดับ และบังเกิดผลสัมฤทธิ์ด้านการฝึกตามมาตรฐานของกองทัพบก พร้อมกล่าวขอบคุณกำลังพลทุกนายที่มีความตั้งใจเข้ารับการฝึก และมอบของบำรุงขวัญเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ